น้ำชาลีลาเหลือเกินนะครับ เสี่ยอุ่นบอกถ้าไม่เต็มร้อยไม่เข้าสนาม ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นะครับไม่เข้าสนามนะครับจะแสดงความร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะครับจะเสียความ รุ่นเล็กตัวเมียคุณพึ่ง
วนมาดูที่ตัวผู้อีกสักหนึ่งรอบนะคะ
อีกสักหนึ่งรอบ
อะไรนะคะ เอาตัวไหนก่อนเอาตัวไหนก่อนดีตัวผู้ก่อนไหมคะ
เอาตัวไหนก่อน คือ
จับจ้องอยู่ที่
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ตัว
พร้อมแล้ว
ตัวไหน
พร้อมแล้ว
ตัวไหน
ด้วย รางวัลแกรนด์แชมป์เพศเมียได้แก่
กิ่งฟ้าค่ะจากมหาสารคามนะคะ
กิ่งฟ้าจากมหาสารคามนะครับ
ได้รับรางวัลแกรนด์แชมเปี้ยน
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับไอรินน้ำตาไหลเลยนะครับ
เพศเมียนะคะ รับถ้วยจากท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะยินดีด้วยนะคะนี่ถือว่าเป็นแข่งเล็กสู้กับแข่งใหญ่จริงๆนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
สุดยอดมากเลยนะครับโอ้ยินดีด้วยนะครับสวยทุกตัวนะครับสวยทุกตัวนะครับ
เอฟ ซี ของเพชรตะวันค่ะ
เพชรตะวันเพชรตะวัน
และ เอฟ ซี ของทองสยามค่ะ
ครับผ
โอ้
ม
ยังอยู่กันเนืองแน่นนะคะ
เอาแล้วครับเหยียบเข้าไปใกล้เลยครับใกล้ๆกันเลยได้ไหม
ตื่นเต้น
นิดนึงอีกได้ไหม
ตื่นเต้นตรงที่ว่าพอกรรมการจับเสร็จปุ๊บเราจะพูดชื่อถูกไหมตื่นเต้นยิ่งกว่า
อีกนิดนึงได้ไหม ตื่นเต้นลิ้นพันกันเลยนะครับลิ้นมีอันเดียวลิ้นมีอันเดียว
ก็ยังพันกัน
พันกันเพลินเพลินเลยนะฮะ รางวัลแกรนด์แชมป์
เพศผู้
เพศผู้งานมหกรรม
มหกรรมประกวดควายไทยลุ่มน้ำโขง
ควายไทยลุ่มน้ำโขง ได้แก่
ครั้งที่หนึ่ง
ได้แก่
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 ควายชื่อ
ควายชื่อ ชื่อเอลซีเจขา
ชื่อ
ชื่อ
ชื่อ เจ้าทองสยาม
เจ้าทองสยามจาก
จังหวัดอุดรธานี
อุดรธานีนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
กับผู้ที่ได้รับรางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนในวันนี้นะคะ
ขอขอบคุณคณะกรรมการ นะครับ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านสจทุกท่านนะคะที่เข้ามา ร่วมงานนะคะนำควายเข้ามาประกวดในวันนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ
โอ้ผมขนลุกขนลุกขนลุกนะครับผมขนลุกมากนะฮะ
ยินดีกับ
ยิ่งใหญ่มากนะครับตั้งแต่เปิดยันปิดนะครับพี่น้องกันยังหนาแน่นกันอยู่เลยนะครับ
อย่าลืมเอาทองไปมอบให้เขา
ทอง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 โอ้โหอาจจะเดียว
กรี๊ดเสียงหายอยากจะวิ่งเข้าไปหาควายอย่างนี้เลย
กำนันดินมาช่วย มาช่วยผูกผ้าโอ้โหรู้สึกเป็นเกียรตินะครับกำนันดินช่วยผูกผ้า ทีมงานใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นซอจ๋า ซอจุ๋มนะครับ ทีมงานตัวจอนะครับ นะฮะ ทีมงานตัวจอและสามีเสี่ยวกันนะครับ มานะครับถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป
อ่าผูกสายสะพายเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ได้รับสายสะพายนะคะ พร้อมกับถ้วยรางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนนะคะ ที่สูงที่สุดและใหญ่ที่สุด
ที่สุด ในประเทศไทย
นะคะ
ลงไปถ่ายรูปครับผมลงไปถ่ายรูปด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอ่าถ้วยรางวัลใครจะเป็นคนรับถ้วยรางวัลคะใหญ่โตมากเลยนะคะ ขออนุญาตร่วมเฟรมด้วยได้ไหมคะ
เห็นครับกล้องใหญ่กล้องใหญ่ครับถ่ายรูป คุณพึ่งคุณมาอยู่ข้างๆนี่ เออมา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  คุณพึ่งประกบข้างคุณพึ่งประกบข้างฝั่งนู้นคุณอ่ะ เป็นการถ่ายรูปหมูที่เยอะมาก เป็นการถ่ายรูปหมู
อ่ะ เป็นภาพที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะอ่ะยิ้มค่ะหนึ่งสอง
ให้หมดนะครับให้หมดนะครับ